กินข้าว ต้มยำปลาหลดร้อนๆ ใบมะกรูดแทะใบมะกรูดเหรอ ซดน้ำเข้าน้ำต้มยำร้อนๆน่ะ ชื่นใจไหมเอ้า กินปลาเยอะๆนะปลายังมีอีก ต้มยำปลาหลดนี่ตัวใหญ่ๆ ระวังก้าง ต้มเละๆเลยเนี่ย ต้มเนื้อเละๆอร่อย ปลาสลดสดใสเนี่ย กินเยอะๆจะได้มีแรง เดี๋ยวคืนนี้ร้องเพลง คืนนี้ร้องเพลงได้ไหมเนี่ย คืนนี้ร้องเพลงได้ไหม ฮะ
ไม่ได้
ไม่ได้เหรออืมยังเจ็บคอใช่ไหม ยังเจ็บคอยังร้องเพลงไม่ได้ เอฟ ซี เขาก็รออยากฟังเพลงกันแย่แล้วเนี่ย
เจ็บคอ
เจ็บคออืมรอให้หายก่อน
กลืนก็ไม่ค่อยลง
เหรออืม เดี๋ยวก็หายเดี๋ยวกินยา
จะกินหมดไม่หมดก็ไม่รู้เนี่ย
กินหมดไม่หมดไม่รู้กินปลาให้หมดข้าวไม่หมดไม่เป็นไร
กินไม่ได้
กินไม่ได้ แต่วันนี้ก็กินได้เยอะแล้วอะ มื้อเช้ากินไปตัวกลางวันไปตัว เย็นตัวก็เอาเถอะได้กินปลาสลดสดใสได้วันได้สามตัวเนี่ย อุ่นให้ร้อนๆ ใส่เครื่องสมุนไพรเยอะๆข่าตะไคร้ <laughs> หอมกระเทียมใส่ไปเยอะๆต้มยำเนี่ยรู้ไหมล่ะ วางบนกระดาษเออขอบใจเก่ง เดี๋ยวหายป่วยแล้วจะพาไปเที่ยว ไปไหมล่ะ <laughs> จะพา
ข้าวกินไม่ค่อยได้
หายป่วยแล้วจะพาไปเที่ยวกรุงเทพจะไปไหม ฮะ
หาย
หายป่วยแล้วจะพาไปเที่ยวกรุงเทพจะไปไหม
ไป
ไปเที่ยวสุวรรณภูมิมาไปไหมล่ะ ไปดูเครื่องบิน ไปไหม ไม่เอา